สวัสดีและสวีดัสพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับ วันนี้จะมาเปิดแพ็ค iconic moment แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ซึ่งสิมีอยู่ 3 คนด้วยกัน คนแรกสิเป็นใครเนาะ เออร์วินนะครับ เออร์วิน คนที่ 2 จะเป็นแรดฟอร์ด มาคัส แรดฟอร์ด คนที่ 3 จะเป็นเดอะกิ๊ก ไลอันกิ๊กนะครับ มาสูตรแรก กดที่เออร์วิน กดที่เออร์วิน ดูค่าพลัง เบิ่งค่าพลัง ครับ กด back กลับ กดที่เออร์วินอีกทีนึง เช็ค เช็ค เช็คดูอีกครั้ง ดูค่าพลังโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ หรือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดูค่าพลัง The King of Egypt กดไปที่ซ้ายนะครับ ไป ไง โอ้โห ขาวจูนพูน หรือแปลว่าขาวจูนพูน ประเทศอังกฤษ เสื้อเหลืองเบอร์ 19 แม่นไผน้อมบาที่เนี่ย กอดอกมายังได้ขี่ม้าตายมันแท้ ไผครับ จอห์นนี่ ออตโต้ แม่นบ่บุ อ่านถืกบ่บุ ของวูลแฮมตัน บ่มีประโยชน์ ขายทิ้งเลย เอา GP ดีกว่า เนี่ย อย่าเจอ มา สูตรต่อไป สูตรต่อไป กดซ้าย 5 วิ กดทองอีก 5 วิ นับด้วยนะครับ ไป ฮึบ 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 เฮ้ย โกงหรือเปล่าเนี่ย ขาวอีกแล้ว ประเทศอังกฤษอีกแล้ว เสื้อแดงบอลดำ มันหลอกนี่หว่า เบอร์ 5 น่าจะเป็นลิเวอร์พูล ไวนาโดม ใหญ่แล้วมาเฮ็ดหยัง ไวนาโดม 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 เก็บไว้ถ้าเทรดใคร สิได้ GP หลายๆ มา ต่อไป กดซ้ายค้าง 5 วินะครับ แล้วกดทองที่ทอง 5 วินะครับ ไป ฮึบ ขาวจูนพูนอีกแล้วนะครับ ขาวจูนพูนอีกแล้ว ประเทศอังกฤษ เบอร์ 15 เสื้อน้ำเงินแบบนี้ แม่นไผละบาด ตั้งการ์ดมาอย่างดี บานครับ โอ้ บานจริงๆ ของเลสเตอร์ซิตี้ขายแม่นถิ่มเลย มาเฮ็ดหยังบ่ต้องการ ต้องการแสงสีชมพู มาสูตรต่อไปดีกว่า สูตรต่อไปกดที่มาคาแรดฟอร์ด 3 ครั้ง มาสูตรนี้ต้องเด็ดแน่นอน ครั้งที่ 3 ดูค่าพลัง ที่ 3 เบิ่งค่าพลัง มา กด ซ้าย 5 วินะครับ 5 วินับพร้อม ไป เฮ้ยค้างค้างเอามาแล้วครับสีชมพู สุดยอดสีชมพูมาแล้วใครก็ได้ครับผมยังไม่มีสักตัวมาครับมาครับ สีชมพู เท้าซ้ายขาข้างซ้ายแบบนี้แขนแง่แบบนี้ มีผู้เดียวเท่านั้นครับ The Gig The Gig ไลอันกิก ทุบเอิกมาสุดยอดไลอันกิก สวยงาม สวยงามตามทองเรื่อง สวยงามตามทองเรื่อง สุดยอด ไลอันกิก เท้าซ้าย เอาล็อกไว้ดีกว่ายันหาย มาครับจะพาไปเทรด มาเบิ่งว่าค่าพลัง มันตันตัวไหน ไลอันกิก ปั๊บ ปั๊บเข้าให้ training เรา special trainer เขาเยอะนะครับ ไป ตันเท่าไหร่ไลอันกิก 95ไหม น่าจะ 95 นะครับ 95 โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงนี้นะครับขอบคุณสำหรับ ผู้รับชมและติดตามนะครับขอบคุณนั่นแหละครับผมขอบคุณครับ